ครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ พี่ป้าน้าอา ลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ บุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอ มีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ ยุคต้นนะครับ สองเล่ม เรียกว่าด้ามไม้ฝักไม้นะครับ วันนี้เอามาให้ชมกันนะครับ เรียกว่าเป็นมีดขนาดควาญช้างนะครับ มีดขนาดควาญช้างก็ต้องเข้าป่าเข้าดงเข้าป่านะครับ พกใช้งานจริงนะครับ นี่ครับ เล่มนี้นะครับ นี่นะครับ นี่หวายเนี่ยเขารัดมาใหม่นะครับ อันเดิมนั้นน่าจะมีถักเชือกไว้อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าคนรุ่นโบราณนั้นคนเก่านะครับ น่าจะเป็นพรานหรือนายฮ้อยอะไรเงี้ยนะครับ พวกเสือนะครับ จึงถักหวายไว้เพื่อรัดไว้ให้แน่นนะครับ นี่นะครับ อันเก่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ แต่เห็นแต่เชือกนี้น่าจะของคู่ตัวนะครับ นี่นะครับ เขาเก็บรักษากันนะครับ ความยาวรวมด้าม 15 นิ้วนะครับ มีดยุบต้นนะครับ ถือได้ว่าเป็นมีดขนาดใหญ่ ขนาดควาญช้างนะครับ นี่นะครับ ที่รัดกลัดมีดนี้เป็นทองเหลืองกับนะครับ เป็นทองเหลืองเก่านะครับ มีหวายนะครับ รัดมาใหม่นะครับ แต่เชือกนี้น่าจะของคู่ตัวนะครับ นี่นะครับ เขาพกกันอย่างจริงจัง ใช้งานได้จริงสมัยก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นมีดยุบต้นของหลวงพ่อเดิมนะครับ ความยาวรวมด้าม 15 นิ้วนะครับ ใบ 9 นิ้วนะครับ นี่นะครับ โอ้โห นะครับ ใบสวยงามนะครับ ดูฝักนะครับ นี่นะครับ เก่านะครับ รุ่นนี้นะครับ ไม้นี่แห้งสนิทเบาเลยนะครับ โอ้โห นะครับ เรียกว่าลอยน้ำได้เลยนะครับ ไม้เบามากนะครับ ความเก่าความแห้งของเขานะครับ นี่นะครับ มีดยุบต้นนะครับ ดูนะครับ ลายน่องสิงแบบเก่าๆนะครับ ศิลปะการตอกนะครับ ฝีมือชาวบ้านชาวบ้านนะครับ ช่างแบบนี้นะครับ ช่างชาวบ้านนะครับ ทำขึ้นมาสมัยก่อนนะครับ ให้หลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับ นี่นะครับ สามร่องนะครับ หนึ่งร่อง สองร่องนะครับ สามร่องอย่างนี้นะครับ ดูครับ ลายกนกสวยงามนะครับ โอ้โห นะครับ นี่นะครับ เหล็กอย่างดีเลยนะครับ ไม่มีสนิมเลยนะครับ เหล็กดีมากนะครับ เหล็กรุ่นเก่านะครับ ออกขาวๆเหลืองๆนวลๆอย่างนี้แหละครับ นี่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ลายน่องสิงแบบโบราณนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ หายากนะครับ แบบนี้นะครับ ออกได้เลยนะครับ หายากจริงๆนะครับ นี่นะครับ สันก็เป็นเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ สวย สวยงาม สุดยอด นี่ เฉพาะใบนี่9 นิ้วนะครับ ยาวรวมด้าม 15 นิ้วนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังแน่นอนนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ที่ว่าหายากนะครับ ตะกรุดทองนะครับ นี่นะครับ โอ้ยนะครับ ดูนะครับ นะครับ ตะกรุดเหลืองอร่ามเลยนะครับ นี่นะครับ ตะกรุดของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ เป็น นาค นะครับ โอ้โหนะครับ ดูนะครับ ที่ผมบอกว่ามีดเล่มนี้นะครับ เจ้าของเดิมนั้นน่าจะเป็นนักเลงเป็นเสือเป็นนายฮ้อยอะไรนะครับ นี่นะครับ ดูโหเหล็ก แวววับแวววาวเลยนะครับ นี่นะครับ นะครับ ดูครับ ตะกรุดสองดอกนะครับ ฝั่งละดอกเลยนี่นะครับ ดูผงมวลสารนะครับ เต็มเลยนะครับ นะครับ สุดยอดสมบูรณ์มากนะครับ ไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ แน่นปึ๊กเลยนะครับ นี่นะครับเจ้าของดูแลรักษาอย่างดีนะครับ สมัยก่อนใช้งานอย่างจริงจังนะครับ พก ติดตัวตลอดนะครับ นี่นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ แต่ไม่ธรรมดานะครับ มีตะกรุด นะครับ เล่มนี้นะครับ เราก็มาดูกันอีกหนึ่งเล่มนะครับ โอ้โหนะครับ ดู ด้ามไม้ฝักไม้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ โอ้โหดูครับ สวยงามมาก 15 นิ้วเท่ากันนะครับ นี่นะครับ เป็นเหล็กหล่อดำนะครับ ตรงกลั่นมีดอย่างนี้นะครับเหล็กหล่อดำผสมเงินนะครับ สนิมไม่มีเลยนะครับ นี่นะครับ ที่รัดฝักอย่างนี้นะครับ ก็เป็น เหล็กหล่อดำนะครับ ตีพับแบบโบราณนะครับ นี่โอ้โหดูไม้นะครับ เก่า นี่นะครับ เป็นริ้วๆลอยๆยุบๆเหี่ยวอย่างนี้นะครับ ไม้เก่านะครับ นี่นะครับ ก็ตีพับนะครับ สมัยก่อนนะครับนี่โอ้โหดู คราบไคลเหล่านี้นะครับ เข้าไป ในร่องนี้นะครับ สวยงามเลยนะครับ โอ้โหนะครับ ดู ความยาวรวมด้ามนะครับ15 นิ้วนะครับเฉพาะใบ9 นิ้วนะครับ เรามาดูภายในกันนะครับโอ้โหนะครับดูครับความเก่าบึกเลยนะครับ ฝักไม้หนานะครับเล่มนี้นะครับ สุดยอดเลยนะครับ ใบ9 นิ้วยาวรวมด้าม15 นิ้วนะครับมีจุบต้นนะครับนี่โอ้โหดูนะครับ นี่นะครับ ลายเสมาใบโพเต็มใบนะครับ นะครับ สวยงามมากนะครับเหล็กก็เหล็กอย่างดีเลยนะครับนี่นะครับ โอ้โหดูครับ ทั้งสองฝั่งนะครับเสมาใบโพแบบนี้นะครับ ลายมือแบบนี้ฝีมือของช่างสอนนะครับนี่นะครับ มีจุบต้น นะครับของหลวงพ่อเดิมและยุบต้น ของช่างด้วยนะครับ นี่นะครับ รอยตอกก็ยังไม่ปราณีตนะครับมีจุบต้นนะครับดูครับเข้าตอกนะครับใช้ สิ่วตัวใหญ่ๆหนาๆนะครับตอกครับก็เป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เราต้องจำลายมือนะครับ ของช่างให้ได้นะครับลายเซ็นนะครับแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับโอ้โหดูในร่องนี้นะครับ เป็นคลื่นๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับตอกใช้สิ่วด้วยตอกด้วยมือนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับสวยงามเหล็กอย่างดีเหมือนกันนะครับนี่นะครับ โอ้โหนะครับดูในร่องนี้นะครับ นี่ โอ้โหการเข้าคลั่งก็แน่นเปี้ยเลยนะครับมีดเล่มนี้นะครับ สุดยอดมากเลยนะครับ อ้วนล่ำบึกนะครับสนใจเล่มไหนนะครับก็โทรมานะครับมีดยุบต้นนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ ความยาวรวมด้าม15 นิ้วเท่ากันนะครับ ใบ9 นิ้วเหมือนกันนะครับนี่สวยงามมากเลยนะครับ สนใจเล่มไหนนะครับก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 0885861329 นะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ มีดของหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับ ได้ในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพัน นะครับ ป้องกันคุณไสยป้องกันพวกผีปีศาจนะครับ สัตว์ร้ายอสรพิษเข้าดงเข้าป่านะครับนี่นะครับ ป้องกันพวกผีปีศาจนะครับพวกคุณไสยพวกมนต์ดำนะครับถอนได้นะครับมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ สองเล่มวันนี้นะครับนำเสนอนะครับ ท่านที่เข้ามาไกลใหม่ก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้นะครับเผื่อคลิปข้างหน้านะครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับท่านที่นะครับ จะโทรมาปรึกษาพูดคุยนะครับ ให้คำชี้แนะนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับ เบอร์นี้ก็เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ ท่านใดจะ ติดต่อทางไลน์ก็แอดไลน์มาได้นะครับ เบอร์นี้แหละครับ 088 586 1329 นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอจบไว้ แต่เพียงแค่นี้นะครับ ขอสวัสดีครับ